ครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 31 นะครับกรกฎาคม 2565 นะครับ จะมาบอกว่าชวนชมนะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังจ่อดอกนะครับ จ่อดอกนี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ จ่อดอกเล็กๆนี่นะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับ ก็คือเพลี้ยไฟกับไรแดงนะครับโอ้ยอันตรายมากๆนะครับ ต้องป้องกันช่วงนี้นะครับ นี่ถ้าป้องกันไม่ดีรักษาไม่ดี รับรองนะครับ ไม่ได้เห็นดอกแน่นอนนะครับ เห็นไหม นะครับ เนี่ยผมจะมีเวลาดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ของผมขนาดของผมเองนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวดอกก็ไม่ไหม้อย่างนี้นะครับเนี่ยพวกเพลี้ยไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดูแลดอกให้ดีนะครับบำรุงดอกด้วยนะครับ นะครับ ก็หายามาป้องกันนะครับ พวกอะมิดาก็ได้นะครับ มาฉีดป้องกันเพลี้ยไฟลองดูนะครับ นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ ถ้าต้นไม้กำลังจ่อดอกเนี่ยนะครับกำลังจ่ออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยได้บำรุงดอกนะ ผมบำรุงแต่ต้นนะครับ แต่มันอยากจะออกดอกก็ต้องปล่อยมันละครับเนาะ ผมบำรุงต้น นะครับ ไม่ได้บำรุงดอกนะครับกะอยากจะให้ยอดมันยืดยาวกว่าก่อนนะครับ แต่มันจ่อดอกก็ต้องปล่อยนะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยจ่อดอกนะครับ ช่วงนี้นะครับต้องอย่าให้ขาดน้ำนะครับ อย่าให้ขาดน้ำนะครับ ให้มัน รดน้ำ สองครั้งนะครับสองครั้ง สายๆรดครั้งหนึ่งนะครับบ่ายๆรดครั้งหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ฉีดยา กันเชื้อรานะครับ ถ้าฝนตก นะครับ ฉีดยากันเชื้อรา แล้วก็ฉีดยา กันแมลงนะครับ พวกแมลงปากดูดเนี่ยนะครับ คุมไว้เลยนะครับ อย่าให้มัน มารบกวนนะครับแต่ถ้าพวกไรแดงเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดให้เราให้น้ำบ่อยๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นนะครับ พวกไรแดงนะครับ แต่ถ้าเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟก็ส่วนมากก็ ถ้าให้น้ำบ่อยๆก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะแต่มันก็มาเหมือนกันนะแต่มันก็มาบางครั้งมันก็มาพวบพับเลยนะ โจมตีเนี่ยนะครับเนี่ยช่วงจ่อดอกเนี่ย นะ เนี่ยตัวมันเห็นไหม นี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อันนี้ซูมให้ดูแล้วนะครับซูมได้แค่นี้เลยครับ ซูมอีกได้ไหม นี่นะครับเห็นไหมตัวมันอยู่ที่ปลายๆนะครับเนี่ยกระดิกกระดิกกระดิกนั่นแหละครับนั่นแหละครับ เนี่ยนั่นแหละครับเพลี้ยพวก เพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรเนี่ยนะครับมันชอบมาดูดเนี่ยนะครับ เนี่ย ต้องคุมให้ดีนะครับเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้คุมได้อะไรด้วยเนี่ยนะครับ แมลงพวกนี้นะครับจะลงโจมตีนะครับนะช่วงนี้แหละครับนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ แล้วดอกก็จะเสียหายนะครับเนี่ย นะครับก็เลยมาบอกกันนะครับเนาะมาทักทายกันด้วยนะครับอีกหน่อยก็คงจะได้เห็นดอกกันนะครับอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์น่าจะได้เห็นดอกนะ ถ้าพวกเพลี้ยไฟไม่เอาไปกินซะหมดก่อน <laughs> นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็โทรมาหลายคนเลยนะครับ โอ้ย ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้จัดชุด ไม่มีอะไรนะ เขาเรียกว่าไม่มีไอ้โปรโมชั่นเลยช่วงนี้ บอกงี้ ผมก็ โอ้โห กำลังยุ่งเลยครับ กำลังทำที่อยู่อาศัยอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เยอะเลยครับ พวกเพลี้ยไฟเยอะเลย เนาะ ก็โอเคนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ มาทักทายกัน นี่หญ้าก็เยอะนะครับ นี่ก็คือขนมานะครับ ขนมาจากในบ้านนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเต็ม คงจะเยอะนะครับ นี่ขนมาจากในบ้านนะครับ หลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศท้องนานะครับ ฝั่งนู้นก็เขานะครับ ฝั่งนู้นเป็นเขานะครับ เป็นเขาลักษณะคล้ายๆ กับค้างคาวนะครับ เนี่ยเป็นเขานะครับ ที่ผมเรียนน่ะ ตรงนู้นนะครับ เขานู่นนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ อยู่บนเขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นท้องนานะครับ นะ นี่ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อนะครับ ขอบคุณครับ